สวัสดีครับ พบกับผม Big epoclub ครับ ครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดการประกอบ การติดตั้ง การเดินสายไฟ หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนก้านครับ ก้านยกเลี้ยวครับ ก้านยกเลี้ยวเดิมๆของ Honda Jazz GD นะครับ อ่า Jazz GD City GD หรือ Civic บางรุ่นนะครับ หรือ Stream ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก้าน ก้านเดิมๆแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นก้านที่มี มีสวิตช์ตัดหมอกนะครับ มีสวิตช์ตัดหมอกก็คือมีสวิตช์ตรงนี้ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนก้านจากก้านเดิมๆแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นก้านที่มีสวิตช์ตัดหมอกแล้วก็เดินสายไฟ จะทำยังไงบ้างก็เรา มาดูกันครับ ว่า เปลี่ยนก้านแล้วก็ต่อสายไฟเดินสายไฟยังไงให้มันทำงานนะครับครับ ครับ เดิมๆก็จะเป็นก้านแบบนี้นะครับ ครับ การเปิดไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับครับ แล้วก็มีสวิตช์ตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตัดหมอกอยู่ตรงนี้ครับ ก็ หลายๆท่านต้องการเอาสวิตช์ตัดหมอกตรงนี้ออกเพื่อใส่สวิตช์อย่างอื่นนะครับ จะเป็นเสาโพหรือจะเป็นสวิตช์ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับครับก็เปลี่ยนก้านก็มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนแล้วก็ เดินสายไฟต่อสายไฟกันครับ ครับ ก็ จะถอดสวิตช์นี่ออกก่อน ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนก้านก่อนก็ได้ครับ ส่วนผมก็จะทำการเปลี่ยนก้านนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนก้านนี้ก่อนแล้วก็ปลดสายไฟออกมารอนะครับครับ การเปลี่ยนก้านต้องถอดพวงมาลัยนะครับ ต้องถอดพวงมาลัยเพราะว่า มันถอดไม่ออกเพราะมันจะ เบียดกับตรงนี้นะครับ มันชนตรงนี้ ไม่สามารถถอดออกได้หลายๆคนไปถอดที่อื่นมานะครับ ก็มีรอยขูดขีดตรงนี้เยอะเลยนะครับ ก็คอนโซลเสียหาย ถ้าจะไม่ให้คอนโซลเสียหายต้องถอดพวงมาลัย แล้วก็ถอดก้านเปลี่ยนก้านกันครับครับ ก็มาถอดกันเลยนะครับครับ เปิดฝานี่ออกก่อนเลยครับ ครับ แล้วก็ถอดปลั๊กปลั๊กที่อยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กที่อยู่ตรงนี้ เพราะว่าป้องกันเวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับพวงมาลัย ไปโดนสายไปโดนแป้นกดแต่แล้วแต่มันจะดังนะครับ ต่อจากนั้นก็ถอดประกับ ตรงคอพวงมาลัยข้างล่างนี่ออกนะครับ เป็นไขควงแฉกครับ มีสกรูอยู่สามตัวนะครับ ครับ ครับก็ออกหมดแล้วสามตัวแล้วก็ปลดอันนี้ออกนะครับครับ ครับ พวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยญี่ปุ่นหรือพวงมาลัย ไทยนะครับก็ก็ถอดคล้ายๆกันครับ ใช้ อ่า เอ่อหกหกเหลี่ยมดอกจันนะครับ หมุนออกตรงนี้สองข้างนะครับตรงนี้ข้างหนึ่งแล้วก็ครับก็ใช้หกเหลี่ยมแฉกดอกจันแบบนี้นะครับครับเบอร์สามสิบครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับมีอยู่สองตัวครับ ครับเนี่ยนะครับ หัวน็อตมันก็จะเป็นแฉกดอกจันแบบนี้นะครับครับ ครับต่อจากนั้นก็เอาพวงมาลัยออกครับ พวงมาลัยปกติแล้วถ้าเป็น พวงมาลัยเดิมของไทยนะครับก็จะใช้บล็อก เบอร์สิบเก้านะครับ บล็อกเบอร์สิบเก้าก็คือแบบนี้นะครับ ครับ หมุนออกนะครับ แบบนี้นะครับ เบอร์สิบเก้าหมุนออกครับ แต่บังเอิญของคันนี้เป็นยอยของญี่ปุ่นนะครับแกนพวงมาลัยของญี่ปุ่นใช้เบอร์สิบสี่ครับ ครับ ทุบๆเคาะๆนิดนึงนะครับให้มันขยับครับเพื่อให้ถอดออกได้นะครับ ต่อจากนั้นก็มาถอดปลั๊กที่มันเกี่ยวกับ เคเบิลเรียวหรือ สายแพรนะครับหรือสไปรอนนะครับถอดปลั๊กออกครับ คันไหนมีแอร์แบ็กก็ถอดปลั๊กแอร์แบ็กด้วยนะครับถอดปลั๊กแต่ถอดปลั๊กแอร์แบ็ก ก่อนจะเอาพวงมาลัยออกนะครับ ก็ให้สังเกตด้วยว่าพวงมาลัยอยู่ในลักษณะตรงนะครับ ตรงหรือทำการมาร์กเอาไว้ด้วยนะครับครับ ครับ อันนี้อยู่อยู่ลักษณะตรงตอนใส่กลับเราจะได้ใส่ให้ใส่กลับให้ถูกที่ครับ พวงมาลัยจะได้ไม่เอียงนะครับ ครับถอดออกมาแล้ว ก็วางไว้ก่อน ครับ ต่อจากนั้นก็ ถอดเอา ทั้งชุดนี้นะครับ สีดำนี้นะครับ ออกครับ ครับ จะไขน็อตตรงนี้ ออกก่อนก็ดีนะครับ สองตัวเป็นอ่าเป็นสกรูหัวแฉกเล็กๆนะครับ ออกก่อนก็ดีครับ มันจะได้ง่าย ครับ เมื่อกี้เราถอดตรงนี้ไปแล้วก็อีกตัวอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้มีสองตัวแล้วก็ อ่า น็อตที่ยึด อ่า เกี่ยวกับประกับอันนี้นะครับ มีสามตัว น็อตยึดก้านสองตัวครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่สามอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ต้องใช้ไขควงสั้นนิดนึงครับ ครับ ต่อจากนั้นก็ขยับอันนี้ออกมาได้ครับ ครับ ขยับออกมาทั้งชุดอย่างนี้นะครับ ถอดปลั๊ก ก้านปัด น้ำฝนครับ ถอดปลั๊กก้านยกเลี้ยว ก้านเปิดไฟนะครับ อ่า ถอดออกแล้วครับ แล้วก็ อ่า เอามาไว้ข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน อ่า เราจะทำการต่อสายไฟเข้าที่ปลั๊กนี้นะครับ ครับ ครับ ต่อจากนั้นก็ เปลี่ยนก้านก่อน ครับ ขยับออกมาแล้วเปลี่ยนก้าน การถอดก้านก็ไม่ยากครับ หาไขควงแบน หรือ อ่า ที่งัดปุ๊กแบบนี้ก็ได้ครับ ไขควงแบนมา มาเสียบเข้าช่องนี้นะครับ ครับ อ่า ขยับกล้องนิดนึงเพื่อให้เห็นได้ชัดนะครับ มันจะมี ช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงออก ดึงทั้งก้านทั้งไขควงนี้ออกนะครับ ครับ ก็ออกมาเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เอาก้านอันใหม่มาใส่ ก้านอันใหม่ที่มีสวิตช์ตัดหมอกนะครับ เอามาใส่ ครับ ก็สวมเข้าไปเลยครับ สวมเข้าไปเลย ครับ ต่อจากนั้นก็ยึดน็อตไว้สอง ครับ ต่อจากนั้นก็ยึด น็อตสามตัวคืนที่เดิมนะครับ อันนี้ให้ใส่ไว้คร่าวๆก่อนครับ ใส่ให้ครบสามตัวก่อน ครับ เผื่อมันจะได้ขยับหรือบิด หรือ มันบางตัวมันไม่ตรงจะได้เข้าที่ของมันได้นะครับ ครับ ก็เข้าเข้าแล้วก็หมุนแน่นเลยครับ อ่ายังไม่เข้า โอเค เข้าแล้วครับ ก็หมุนหมุนแน่นเลยนะครับตัวนี้ ครับ อีกสองตัวก็หมุนให้แน่นครับ อันนี้ก็อย่าไปหมุนมันเล่นนะครับ ไม่ต้องหมุนเล่น มันอยู่แบบไหนก็ให้มันอยู่แบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันมีสายแพรข้างในเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ ครับ ต่อจากนั้นก็ มา ย้ายสายไฟมาเข้าปลั๊กนี่นะครับ ครับ การเปลี่ยนก้านตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็คือย้ายสายไฟหรือต่อสายไฟมานะครับ ครับ มาดูกัน มาดูการย้ายสายไฟต่อเลยครับ ครับ ก็มาดูการย้ายสายไฟจากสวิตช์กดเปิดกดปิดอันนี้นะครับ เข้ามา เข้ามาที่ปลั๊กสีเทาเนี่ยนะครับ เพื่อเสียบหลังก้าน ก้านสวิตช์ตัดหมอก ก้านยกเลี้ยวที่มีสวิตช์ตัดหมอกนะครับ ครับ ก็ทำการเปิดด้านข้างนี้ครับ เปิดด้านข้างข้าง โดยการเอาไขควงแบนหรือ อ่าที่งัดพุกแบบนี้ก็ได้ครับ มาทิ่มเข้าประมาณนี้นะครับ ประมาณเซนหนึ่งจากปลายแหลมๆเนี่ยนะครับ ครับ ก็งัดออก งัดออกมาแบบนี้ แล้วก็เอานิ้วดันเข้าไป เอานิ้วแหย่เข้าไปเพื่อดัน ดัน สวิตช์ปรับกระจกนะครับ ดันออกมาครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ โอเค ออกมาแล้ว ต่อไปก็ เอานิ้ว แหย่เข้าไปตรงนี้เพื่อดันสวิตช์อันนี้ออกมานะครับ มือผมอาจจะบังนิดนึงก็เนี่ยนะครับ ประมาณสองนิ้วเนี่ยนะครับ อ่า ออกมาแล้วครับ หลุดออกมาแล้วครับ ก็ พยายามอย่าใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์มางัดจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยถลอก เป็นรอยแผลนะครับ ครับ ครับ กลับก็ออก ออกมาแล้วนะครับ ก็ ทำการถอดปลั๊กครับ ถอดปลั๊ก อันนี้เป็นสวิตช์ตัดหมอกของแท้ Honda นะครับ ปลั๊กมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับ อันนี้สามารถ ย้ายพินจากปลั๊กอันนี้ครับ มาเสียบ ปลั๊กสีเทาได้ได้เลยนะครับครับ ส่วนของท่านอื่นๆนะครับ จะเป็น ปลั๊กแบบอื่นนะครับ ปลั๊กแบบอื่นที่เป็นเรียงเรียงกันแบบนี้นะครับ หรือว่าปลั๊กสีเขียว ก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ การย้ายปลั๊กย้ายพินนะครับ ก็เอามือล้วงครับ เอามือล้วง ล้วงจากด้านนี้นะครับ มาหยิบปลั๊กมาเลยครับ มาแล้วนะครับ มาตรงนี้แล้วครับ ก็ ย้ายพินมาใส่นี่เลยครับ ส่วนของเพื่อนๆที่เป็นรุ่นอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ของแท้มันจะเป็นปลั๊กสีฟ้าหรือปลั๊กสีเขียวก็แล้วแต่นะครับ ให้ทำการย้ายสองเส้น คือ เส้นสีแดงกับเส้นสีเหลืองนะครับ สองเส้นครับ เส้นสีแดงกับเส้นสีเหลือง อ่า ให้สังเกตว่า ย้ายเส้นที่หนึ่งคือเส้นที่ สีไม่ซ้ำใครนะครับ ยกเว้นสีดำนะครับ สีไม่ซ้ำใคร แล้วก็เส้นที่สองคือมันจะมีสองเส้น สีนี้จะมีสองเส้น จะเป็นสีแดงสองเส้น หรือเป็นสีส้มสองเส้นอะไรเงี้ยครับ ก็ย้ายมาเส้นหนึ่งครับ ก็คือ หนึ่งคือเส้นที่สีไม่ซ้ำใครยกเว้นสีดำครับ สอง เส้นที่สีซ้ำกันมีสองอันครับ ย้ายมาอันหนึ่งครับ ก็คืออาจจะเป็นการตัดต่อหรือว่าย้ายย้ายมาไม่ได้เพราะว่าพินมันจะเข้าปลั๊กนี้ไม่ได้ ก็ตัดมาหรือพ่วงมานะครับครับ ครับ มาดูกันต่อ จากนั้นก็ ถ้าปลั๊กของ Honda แท้ตรงรุ่นนะครับ ก็ย้ายได้เลยครับ ก่อนอื่นก็มาเปิด เปิดด้านล่างนะครับ ด้านล่างครับ เดี๋ยวผมซูมนิดนึงดีกว่านะครับ ครับ อ่าอันนี้เรียกด้านบน ด้านบนคือมีที่กดนะครับ มีที่กดเพื่อถอดปลั๊กนะครับ ด้านบนเราเราไม่เปิดนะครับ ก็มาเปิดฝาของปลั๊กด้านล่างนะครับ เปิด เปิดเตรียมไว้เลยนะครับ ครับ เปิดออกอย่างนี้นะครับ เพื่อเวลาเราเสียบปลั๊กเอ้ยเสียบพินเข้าไปแล้ว มันจะได้ล็อกแล้วก็ค่อยปิดฝานี้อีกทีนะครับ ส่วนปลั๊กนี้นะครับ ไม่มีไม่มีฝาเราก็ถอดได้เลยนะครับครับ การถอดก็ต้องใช้เข็มหมุดครับ เข็มหมุดหรือว่า อะไรแหลมๆนะครับ ไว้ไว้ไว้สะกิดพินนะครับ เข็มหมุดผมไปไหนอ๋อนี่นะครับ ก็เพื่อนๆอยู่ที่บ้านก็ หาคงหาคงหาได้นะครับ เข็มหมุดครับ เอาเข็มมุดนะครับ เข็มมุดแบบนี้นะครับ มาสะกิดพินออก มาสะกิดพินออกแล้วก็ย้ายเข้ามา เส้นที่หนึ่งคือเส้น แดงขีดดำ นะครับ แดงขีดดำ มันมันจะมีสองเส้นครับ มันจะมีสองเส้น อันนี้เป็นไฟหรี่นะครับ สัญญาณไฟหรี่ แล้วก็เอามาเส้นเดียวนะครับ ครับ หนึ่ง หนึ่งเส้น ส่วนเส้นที่สองนะครับ ก็คือเส้น จากปลั๊กนี้มันแดงขีดเหลืองนะครับ ครับ ส่วนปลั๊กอื่นมันก็อาจจะเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับ ครับ อันนี้คือแดงขีดเหลืองก็ติดมาครับ อันนี้คือ สายสัญญาณไปสั่งให้ตัดหมอกทำงานนะครับ ครับ อันนี้สกิดยากหน่อย มือผมอาจจะบังนิดนึงต้องขออภัยนะครับ อ่า ออกแล้วครับ ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ต่อจากนั้นก็ ข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะมีฝั่งนี้นะครับ ที่ว่างอยู่สามช่องนะครับ ฝั่ง ฝั่งด้านนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ ด้านนี้มีว่างอยู่สองช่องไม่ใช่ ต้องด้านนี้นะครับ ว่างอยู่สามช่องครับ เอา สายสีแดงขีดเหลืองนะครับ มาใส่ช่อง ที่สามครับ ถ้านับนะครับ หนึ่ง สอง สาม แดงขีดเหลืองมาใส่ มาใส่ช่องที่สามครับ แป๊ก โอเค แล้วก็ แดงขีดดำนะครับ มาใส่เข้าไปช่องที่สองครับ ครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็น อ่า ปลั๊กของที่ไม่ใช่ของ Honda แท้ มันจะเป็นแบบอื่นก็เอาสี เอาสีแดงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงมาใส่ช่องที่สอง แล้วเอาสีเหลืองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลือง เอามา มาทิ่มเข้าไปช่องที่สามนะครับ จะพ่วงหรือจะสลับพินหรือจะ หาพินมาเพิ่มก็ ก็อันนั้นก็ต้องทำกันเองนะครับ ครับ ก็มาใส่เสร็จแล้วก็ทำการกลับไปเสียบเหมือนเดิม เก็บสายไฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู อาจจะไม่ได้เก็บสายไฟนะครับ ครับ จากนั้นก็เอากลับมาเสียบ เสียบเข้าที่หลังก้านนะครับ ครับ ก็จะเห็นมีปลั๊กห้อยๆอยู่ตรงนี้ก็เก็บเก็บมันเข้าไปนะครับครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับการ เปลี่ยนก้านนะครับ เปลี่ยนก้านแล้วก็ย้ายสายไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บงานกัน เก็บความเรียบร้อยกันครับ ครับ ก็ ก่อนจะเก็บ ก็อาจจะลองก่อนก็ได้นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ มันก็จะมีสัญญาณไฟหรี่ขึ้นใหม่นะครับ ครับ แล้วก็เปิดตัดหมอก ครับ ก็จะมีสัญญาณไฟตัดหมอกขึ้นที่ใหม่นะครับ ครับ หรือเราไปดูหน้ารถก็ได้ว่าเออไฟตัดหมอกติดหรือเปล่านะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผม เอาไปให้ดูนะครับ นั่นนะครับ ก็ดูจากแสงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดตัดหมอกนะครับ ปิดตัดหมอก ครับ เปิดตัดหมอกที่ก้าน โอเค ก็ใช้ได้นะครับ ติดทั้งสองข้างนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ต่อจากนั้นก็ ประกอบคืน ครับ ประกอบทุกอย่างเข้าที่เดิมครับผม ครับ ก็ประกอบทุกอย่างเข้าที่เดิมครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะใช้สวิตช์เป็น เป็นสวิตช์ปรับไฟหน้าสูงต่ำแทนนะครับครับ ใส่เข้าไปแทนที่เดิมของสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับ อ่าผมก็เดินสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ก็อันนี้ก็ประกบกลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ปิดฝาตรงนี้ ครับ ครับ ต่อจากนั้นก็ใส่พวงมาลัยใส่ประกับคอครับ พวงมาลัยเรา เมื่อกี้ตอนที่เราถอดเราสังเกตแล้วว่ามันอยู่ ลักษณะตรงครับเราก็ใส่เข้าไปตรง ถ้าเกิดใส่เข้าไม่ตรงมันก็จะทำให้ตอนใช้รถพวงมาลัยมันเอียงครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ลองเช็คดูก็ได้ครับ ข้ามเฟืองไปเฟืองหนึ่ง อ่า มันเอียงนะครับ ก็ข้ามกลับมา เฟืองหนึ่งตรงครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งสิเอียงครับ อันนี้เอียง ก็ข้ามกลับมาใหม่ครับกับก็ตรงแล้วครับ ตรงแล้วต่อจากนั้นก็ ขันน็อต ครับ ประกอบกับเหมือนเดิม ครับ ใส่พวงมาลัยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดประกับคอครับ สกรูสามตัว ใส่เข้าไปคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สาม ค่อย หมุนให้แน่นนะครับ ใส่เข้าไปคร่าวๆเพราะหมุนเข้าไปคร่าวๆก่อน เพราะว่า ต้องการให้มันเข้าทั้งหมดสามตัวก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขันแน่นไปตัวแรกเลย ตัวที่สองไม่เข้าที่มัน เราก็ต้องมาคลายมันออกอีกอยู่ดีนะครับ ครับ ตัวที่สามสุดท้าย โอเค เข้าแล้ว ก็หมุนให้แน่นเลยนะครับ โอเค แน่น ทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อจากนั้นก็เสียบปลั๊กที่เราถอดไปเมื่อสักครู่นะครับ ปลั๊กตรง อันนี้ปลั๊กแต่แล้วก็เจ็ดสปีดนะครับ เสียบปลั๊ก แล้วก็ปิดประกับฝาบน ประกับคอบนนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนก้านยกเลี้ยวที่เป็นก้านเดิมๆนะครับ เปลี่ยนเป็นก้านที่มีสวิตช์ ตัดหมอกเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ ย้ายสายไฟเดินสายไฟต่อสายไฟ ไปให้ก้านมันทำงานนะครับ ก็น่าจะทำกันเองได้นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็ลองทำดูนะครับ เพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลครับ ก็ถ้าสะดวกทำเองก็ ทำลองทำเองดู ถ้าไม่สะดวกก็ให้ช่างที่มีความชำนาญในการถอดประกอบรถยนต์ทำนะครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ประโยชน์ได้ ส่งต่อความรู้ที่ผมมีอยู่ให้กระจายออกไปนะครับ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดการประกอบการติดตั้ง การเดินสายไฟหรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ